ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกคันไหนกับคันนี้ BMW ห้าสามศูนย์ อี Elite ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท
Mercedes-Benz E สามห้าศูนย์ Avantgarde นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ป้ายแดง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นนะจ๊ะ ไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะคะ ไมล์แท้
ของเราเกียร์ แปด speed ของคุณกี่ speed
ขอเก้า speed จ้า สวยหรูดูดีที่สุดแล้วจ้า
ผมนี่เร่งดี มีตัว Extra Boost นะครับ ตัวนี้ช่วยได้แรงม้าถึง สี่สิบ ตัวเลยนะ ศูนย์ถึงสิบ วิ มีแรงม้าช่วยที่ สี่สิบ ตัวเลยกับตัว Extra Boost คันนี้ นี่ครับ ของผมประตูดูดสี่บานของคุณนะมีหรือเปล่า จอผม สิบสองจุดสาม นิ้ว จอตัวใหม่รุ่นใหม่ เกียร์ไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ ภายในผมมั่นใจเลยว่ากว้างขวางสะดวกสบายกว่าใหญ่กว่าแน่นอน ไม่กักออปชั่นนะ บอกเลย แอร์หลังก็มี ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ห้าสามศูนย์ อี คันนี้
มา มาดูของเราดีกว่า ฝาท้ายไฟฟ้านะจ๊ะคันนี้
โอ้โห
เราไฮกว่าเธอเยอะ รถเราเรียบหรู มาดูภายในกันจ้ะ หน้าจอของเรานี่จ้ะยาวๆยาวๆกว้างๆไปเลยจ้ะ สิบสองจุดสาม นิ้วค่ะ ด้านหลังหรูๆนะคะ กว้างขวาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งสบายนะจ๊ะ
ของผมนะอัตราการสิ้นเปลืองนะอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โคตรประหยัดเลยคุ้มมาก
ของเราเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลลิตรนะจ๊ะ
ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกคันไหนเข้ามาดูที่ Carbutler ได้เลยครับ สองคันนี้พร้อมให้คุณเสมอครับ